คะ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอถาม
ได้
นันหน่อยถึงแม้ว่าน้องนันเนี่ยยังอายุไม่เยอะก็จริงแต่เอาแบบนี้นะ
ครับ เยอะแล้วนะพี่เท่าไหร่ครับ
โอ้ย พี่ก็วัยเนี่ยแม่เขา18 19พี่ก็15
อ๋อโอเคงั้นพี่ผมว่า12
พี่ก็12นะพี่ก็12เหมือนกันนะนันไม่ใช่หมายถึงหน้าหนูนะคะหมายถึงสมองหนูค่ะคุณแม่ <laughs> เอาแบบนี้สมมุตินะในฐานะที่เราเป็นผู้ชายพี่ขอถามเราหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราเห็นผู้หญิงอะใส่ชุดชั้นใน Sabina เนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไง
โอ้โห
เซ็กซี่น่ารักหรืออะไรว่ามาเลยขี้เล่นแบบว่าดูแบบ
ใส่
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ใส่แบบไหนครับใส่แบบ มันจะมีแบบหลายแบบ
แม่บอกจะใส่ให้ดูเลย
เราลองเล่นเราทำไปดู
ในมุมมองของเราแบบเนี้ยในมุมมองของเราเพราะว่าตอนนั้นที่เรามองมาก็คือมีชุดชั้นใน Sabina หลายตัวเลย
คือมันก็สวยนะมันก็แบบมีทรงขึ้นมาหน่อยนะ
หุยจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าไม่ได้ใส่ก็ปล่อยก็มันก็เนี่ยครับ <laughs> แล้ว
อันนั้นมันก็จะเป็นเนื้อแท้นะ
ใช่มันก็จะแบบ ตามนั้นแหละแต่ว่าพอเสร็จแล้วมันก็แบบกระชับ
ดูแบบว่าดูมีความน่ารักเซ็กซี่ใช่ไหม
มันก็ดู ใช่ ครับผม
ทีนี้นะสมมุติถ้านิยามคำว่าชุดชั้นในเซ็กซี่สีอะไร สีอะไรเซ็กซี่
สีเลยเซ็กซี่นะครับ
เนี่ยมองลองมองตรงนี้ก็ได้
แต่ดูแล้วไม่มีสักใบเลย
สีไหนสีไหน
โอ้เดี๋ยวมีอะไรใบที่น่ารักครับ ที่เซ็กซี่เหรอครับผมชอบแบบ
ขอสีหนึ่งสีหนึ่ง
สีแบบโทนแบบโทนสีเนื้อนะครับ
สีเนื้อ
สีเนื้อแบบ
แม่ใครซื้อสีเนื้อชูให้ดูหน่อย โชว์เลยแม่โชว์ให้น้องดู
อะไรไหม ขอดูหน่อยครับ
โชว์เลยจริงเปล่านี่ดิดูสีเนื้อ
ไหนดูดิครับแม่โอ้
สีเนื้อ แบบนี้ได้ไหม
อันนี้นี่
แบบนี้ได้ไหม
มัน
นี่เลย
น่าจะได้ครับ
แม่ทำ มาครบทุกส่วน
ฮะ โอ้โหมีทั้งกางเกงในไม่ใช่
เนื้อเนี่ยถึงบอกพอเราตอบมาปุ๊บนะโอ้โหโดนใจแม่เขาเลยวันเนี้ย
ใช่ใช่ ไปซื้อใหม่ได้ไหมนะ
แม่เขาใช่ไหม
นะครับมีอะไรสีเลย นะครับ ฮะ 1,500 แล้วครับ
ซื้อไปเยอะมากคนเนี้ย
1,500ในไซส์ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ไซส์ประมาณไหน ตอนแรกแต่รุ่นแม่ต้องแบบต้องไซส์แบบเนาะ
ใช่เขาก็ใส่แบบว่าให้ใส่ปุ๊บแบบดูแบบ18 19เลยเนี่ยคนเนี้ย
ใช่มันก็ใส่ไม่ได้ไงมันก็ไม่ใช่อึดอัดนะแม่
ใส่ Sabina ไงสวยทุกคนอยู่แล้ว
มันต้องแบบมีพื้นมันต้องมีพื้นที่เหลือไว้แบบ
จะบอกว่าหนูอะ
พอแล้ว
นันพี่พยายามตบให้เข้ามาแล้วนะ
ไม่เป็นไรอันนี้ ไม่เป็นไรครับ
พี่พยายามแล้วนะ อ่ะวันนี้
ไม่ไง ขายเวลาขายก็ต้องขายแบบไม่แบบ นั่นไป
มีอะไรอยากพูดถึง Sabina บ้าง
อันนี้ Sabina ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
เอาแบบนี้ให้เราไหนลองขาย
เอาขายเฉพาะ
Sabina สิ
โอ้โห
ลองขาย
ก็
มีโปรสามตัวสามตัว
3 ตัว900 บาท
990
990 บาทนะ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เก่งก็
ผมก็มีป้ายครับ <laughs> อ่ะก็ใครสนใจนะครับก็
ค่ะ
ไม่ยากครับเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้ไซส์ของตัวเองเนาะก็ไปเลือกเลยครับชอบสีไหนก็เอาเลยไซส์ตัวเองก็
เลือกได้เลย
เอาเลยครับชอบสีไหนก็ตามนั้นถ้า
แต่ต้องเป็นแบรนด์
เราเป็น
ซาบีน่าเท่านั้นนะ
Sabina ครับผมไม่ถ้าเลือกเองไม่ได้ก็ส่งไปให้คนที่บ้านก็ได้ชอบแบบไหนอย่างเงี้ยนะเผื่อเขาจะดูก็จะชอบ
ซื้อไปฝากเอาใช่ไหม
ซื้อให้ตัวเองนี่แหละเดี๋ยวให้คนที่บ้านช่วยดู
โอเค อ่ะเอาแบบนี้ไหนแฟนคลับเรามาแล้ว อยากที่จะฝากผลงานช่องทางการติดตามอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดของผมด้วยแล้วกันนะครับจีบเธอได้ไหมครับ ครับผมก็ฝากดูได้ YouTube ทั่วไปครับ
ติดตามช่องทางไหนดี
ได้ที่เฟซนะครับนันอนันต์
โอเค
ไมค์ทองคำครับแล้วก็เพจก็ นันอนันต์อาศัยภาวนาครับ
โอเคครับวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาสัมภาษณ์น้องนันแต่ความสุขมีต่อเอาแบบนี้ไม่รอช้าเดี๋ยวพี่ส่งต่อเวทีนี้นะ
ครับผม ครับผม ครับ ได้ครับ
ให้กับน้องนันต่อเลยขอเสียงปรบมือเชิญทุกท่านพบกับมินิคอนเสิร์ตของน้องนันอนันต์ต่อเลย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับครับผม เชิญมานะครับมา ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาขวัญตามองหน้าก็แม่ ลืมได้ลืมไปขอบคุณครับ ลืมไปและลืมได้ก็เธอ พี่จน คนแรงเงินเดินยามตกนอนบอกว่าโส เอ้าเฮ้ยเฮ้ย แม่คนไหนที่นี่แม่คนนี้ได้รางวัลอยู่ไหนครับอ่ะ เชิญมาครับ กอดกับคนจน หน้ามนเจ้าบ่นว่าเหม็น กอดคนมีขี้เป็น เนื้อเย็นใจ